รายการฟันธงคืนนี้วิเคราะห์ถึงบทบาทของกองทัพนะครับในการที่จะทำหน้าที่แก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทย การทำรัฐประหารนั้นโอกาสที่จะทำให้สังคมไทยยอมรับคงเป็นเรื่องยากการทำหน้าที่เป็นคนกลางในการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายในประเทศนั้นจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากพลเอกสนธิบุญยรัตกรินนะครับหัวหน้าพรรคมาตุภูมิและอดีตประธานคมช.สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับยินดีครับ
ผมตั้งคำถามอย่างนี้ครับเพราะว่าผมเคยดูในคลิปนะฮะรัฐบุรุษที่เขามีการคุยกันเขาบอกว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเข้าปัจจัยของการที่ทำให้ทหารเนี่ยออกมาทำการยุติความขัดแย้งหรือว่าเข้ามาทำการรัฐประหารเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมกองทัพหรือทหาร ยังไม่กล้าที่จะทำรัฐประหารณเวลาที่ รู้สึกว่าทุกอย่างปัจจัยมันเอื้อหมดแล้วนะฮะ
ผมว่ามันยังปัจจัยต่างๆยังไม่ครบนะ
ยังไม่ครบเหรอฮะ
แล้วก็ปัจจัยที่หลายคนมองว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยที่มีความแตกต่างกันกับในอดีตที่ผ่านมาเยอะมากนะครับฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
ทางผบ.เหล่าทัพเนี่ยเขาได้วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆอย่างถี่ถ้วนแล้วผมว่าเขา
ครับ
คิดดีแล้วครับผมว่าเขาคิดดี
คิดว่าปัจจัยที่เขาวิเคราะห์แล้วคิดว่า ออกมาไม่ได้ทำรัฐประหารไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารแบบใช้ความรุนแรงหรือรัฐประหารเงียบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทหารกองทัพทำไม่ได้เนี่ยปัจจัยหลักที่นำมาใช้ในการพิจารณาในประเด็นนี้คืออะไร
ครับ คืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันทำได้เพราะมันไม่มีกำลังที่คล้ายๆเป็นฝ่ายต่อต้านจากประชาชน ที่ผ่านมาจะไม่มีเลยนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้มันไม่เหมือนกับคราวที่ผ่านๆมา
ครับ
เพราะว่าประชาชนมันแบ่งออกเป็นสองฝ่าย นะฉะนั้นในฝ่ายที่ต้องการให้ทหารออกมาเนี่ยก็โอเคก็มีแต่ฝ่ายที่ไม่อยากให้ทหารออกมาก็มี
ก็มี ครับ
ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทหารออกมานี่ไม่ได้หมายความว่าประชาชนทั้งประเทศจะยอมรับ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทหารต้องคิดมาก
ซึ่งต่างจาก19 กันยายน 49
จาก ต่าง19 กันยาและต่างกันที่ผ่านๆมาด้วย
หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาปัจจัยสำคัญที่ต่างก็คือเรื่องของความคิดของประชาชนซึ่งมีการแยกออกเป็นสองขั้วนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญ
ใช่ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
แล้วปัจจัยอีกอันนึงคือปัจจัยภายนอกอย่างโลกเขาคงไม่ยอมรับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่มีมานานแล้วถูกไหมฮะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในโลกเนี่ยต้องยอมรับว่า
ครับ
ประเทศใดก็ตามที่มีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเมื่อปฏิวัติเสร็จเนี่ย
ครับ
ประเทศที่ ประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จะรับได้หมดแหละครับ ทุกประเทศเนี่ยถือว่าประโยชน์
ครับ
ที่จะต้องประสานกับประเทศชนะกับผู้ชนะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องประโยชน์ของชาติเขา ที่ผ่านๆมานะครับแม้ทั้ง19 กันยาเนี่ย
ครับ
ประเทศใหญ่ๆก็มาตอบรับหมดนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ตอบรับหมด
แต่ว่าดูเหมือนว่า ประเทศก็ไม่ค่อยจะตอบรับมันมีการบอยคอตมีการไม่ให้ความร่วมมือไม่ใช่เหรอฮะ
มันมีฮะมันมีบางประเทศที่รัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้
อ๋อ อ๋อครับผม
นะครับ
แต่ว่าในบางประเทศที่มีรัฐธรรมนูญห้ามไว้เนี่ย
ไม่ ห้ามไว้
ก็ยังคงมาร่วมมือกันปกติแล้วฮะ
ก็ยังมาร่วมมือให้การสนับสนุนเหมือนกันเหมือนปกติฮะ
เพราะงั้นโอกาสที่จะให้กองทัพออกมาทำรัฐประหารจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนใช่ไหมใน
ด้วยเหตุผมเองวิเคราะห์นะครับ
ครับ
จะไม่อาจจะไม่เหมือนกับทางผบ.เหล่าทัพก็วิเคราะห์แต่ผมมองว่าถ้าผมเป็นผบ.เหล่าทัพวันนี้ผมก็ไม่ขยับกองทัพออกมา
ครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นบทบาทที่จะให้กองทัพมาเป็นคนกลางล่ะท่านคิดว่าเหมาะสมไหมฮะณสถานการณ์ตอนนี้เพราะดูเหมือนว่าการจะให้คนกลางมาเจรจาเนี่ย ในส่วนขององค์กรต่างๆก็ดูจะหายากลงไปทุกที แต่ทุกคนก็มองไปที่กองทัพมองไปที่ผบ.ทบ.มีมองไปที่ผบ.เหล่าทัพทั้งหลายว่าน่าจะเป็นบุคคลที่มีความเหมาะสมที่น่าจะเป็นคนกลางเพราะดูจะเป็นที่เกรงอกเกรงใจยอมรับนับถือของทั้งสองฝ่ายกันอยู่
ครับ
ท่านคิดว่าเหมาะสมไหมครับความเป็นคนกลางของกองทัพ
ในเรื่องของปัจจัยของการค้นหาคนกลางนะวันนี้นะ
ครับ
เราต้องยอมรับว่านะวันนี้เนี่ย เมืองไทยเราเนี่ยนะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยคงไม่มีแล้วที่ไม่มีใครสามารถที่จะเป็นคนกลางได้แล้ว นะผมดูจาก
เพราะว่าไม่เป็นกลางไปหมดแล้วนะ
คือมันเกิดความไม่ไว้วางใจฮะเกิดความไม่สนิทใจกันไปหมดทั้งประเทศละ
ครับ อ๋อใช่ ครับ ครับ
นะวันนี้เนี่ยนะฮะผมเกิดมีความคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเผื่ออย่างนี้เนี่ยเราจะทำยังไง นะเพราะว่าการ ความขัดแย้งเนี่ยมันต้องนำไปสู่การเจรจามันถึงจะเลิก
ใช่ครับ ถึงจะไม่นำไปสู่ความรุนแรง
นะครับถึงจะประสานประโยชน์กัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญ
ทีนี้จะทำอย่างไรถึงจะมีคนกลางที่ว่าเนี่ย
มันยังต้องหานะครับต้องหา
กองทัพท่านมองว่าเหมาะไหมฮะกับการเป็นคนกลาง
ในกองทัพเองเนี่ยก็ต้องมา ทบทวนตัวเองนะครับว่ากองทัพเนี่ยทำได้ไหมถามว่ากองทัพมีใครเห็นด้วยไหมและมีใครไม่เห็นด้วยไหมต้องศึกษาด้วย เมืองไทยเราเนี่ยมันต้องย้อนอดีตนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าเมืองไทยเราเนี่ยเราจะเห็นว่า เวลาผ่านมาหลายสิบปีนะ ตั้งแต่สมัยสงครามเย็นเนี่ย
ครับ
มันก็มายังเป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อบางฝ่ายต่อทหารเนี่ยยังมีติดใจอยู่นะครับแม้กระทั่งนักการเมืองเองและหลายฝ่ายก็จะมองว่าทหารนี่คือบุคคลที่เขาไม่ไว้ใจ
ครับ
นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ถามว่า เรามองทหารอย่างเงี้ยนะฮะว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย
ครับ
แต่ถามว่าแล้วมีใครที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ นะครับถ้าดีกว่าก็เอามาแต่ถ้าว่าไม่มีเนี่ยผมว่าก็เอาก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
เป็นองค์กรหนึ่งในหลายๆองค์กรดีกว่า
อ๋อแต่มาแบบคนเดียวๆนี่กองทัพเดียวๆไม่ได้ใช่ไหม
ผม ว่าก็คงลำบากนะครับคงลำบาก
เพราะว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงครับ
มีคนไม่เห็นด้วยอยู่ ดังนั้นเราควรจะหาองค์กรต่างๆผมนี่ว่า
ทีนี้ องค์กรที่ว่าเนี่ยคือในประเทศหรือต่างประเทศ
ผมเอาว่าเอาณวันนี้เนี่ยเราหาในประเทศดูก่อน
ครับ
นะครับหาในประเทศดู
ท่านมองไปที่องค์กรไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เราก็ต้องมององค์กรที่ประชาชนให้ความศรัทธานะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นณวันนี้องค์กรทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ อ๋อพวกภาคธุรกิจทั้งหลาย
นะ ภาคธุรกิจนี่ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่
ครับ
ทุกฝ่ายยอมรับนะครับเพราะเขามีความเป็นกลางสูง
ครับ
ประการที่สองเนี่ยองค์กรที่สองเนี่ยผมมองว่าองค์กรทางด้านของนักวิชาการ
อืมอืม
ผมมองอย่างนั้นนะฮะอาจจะเป็นมหาวิทยาลัย
ครับ นักวิชาการตอนนี้ก็แบ่งกันเป็นค่ายเป็นสีแบ่งกันเป็นมหาลัยด้วยซ้ำฮะ
มันถามว่า มันก็ไม่จำเป็นมันต้องอาจารย์มาต้องมาทำนะอาจจะเป็นนักศึกษามาทำก็ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าน้องๆเขาเหล่านี้ก็ยังบริสุทธิ์อยู่เป็นผ้าขาวอยู่ให้เขาลองมาคิดดูสิว่าจะสามารถทำได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ มีภาคธุรกิจมีภาคของมหาวิทยาลัย
ฮะ ภาคของมหาวิทยาลัยนะครับ
แต่ว่านามในนามของคณะบุคคลใช่ไหม
ใน
ไม่ใช่ตัวสถาบัน
ไม่ใช่ตัวสถาบันเป็นในนามของอาจจะจัด
ครับ
โดยสถาบันก็ได้นะครับ
ครับอืม
เพราะว่าผมทราบดีว่าอย่างในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็มีเลือกข้างกันไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะยังอยู่นะเด็กนี่เขาจะได้ไม่ค่อยมาเกี่ยวข้อง
ครับ
กับไอ้การเลือกข้างเท่าไหร่
แต่ว่าเด็กก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งถูกไหมฮะไม่ใช่มาเป็นกลุ่มใหญ่ครับ
เป็นส่วนหนึ่ง ฮะก็นักวิชาการก็หมายถึงว่าเด็กๆพวกนี้หลายๆคนที่มีการศึกษาสูงๆแล้วก็เป็นองค์กรหนึ่งๆฮะใช่ใช่
ก็รวม นักวิชาการรุ่นใหม่ๆที่มีความคิดกลางๆครับ
ผมมองหาคนไม่ได้แล้วนะจริงๆ
มี ทีนี้ถ้าเกิด ภาคธุรกิจเอกชนตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเดินหน้าลุยเรื่องของการต่อต้านการโกงอย่างเดียวซึ่งก็ถูกตีความไปว่าถ้าพูดถึงการโกงก็คือการพยายามที่จะล้มรัฐบาลนี้ก็มีการวิเคราะห์อีกเหมือนกันในภาคของธุรกิจที่เข้ามาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ดูจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่สององค์กรนี้มีองค์กรอื่นอีกไหม
ฮะ
อย่างองค์กรมีข้อเสนอบอกว่ามีองค์กรอิสระนะฮะควรจะเข้ามาเป็นคนกลางมีศาลฎีกาหรือว่าสถาบันศาลแล้วก็มีสถาบันกองทัพ
ครับ ครับ
ท่านไม่เห็นด้วยกับกองทัพเพราะว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยคือมีคนค้าน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วสถาบันศาลล่ะฮะท่านคิดว่าเป็นยังไง จะ
มันยังไงก็ตามนะผมมองว่าก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่จะเป็นองค์กรที่ประชาชนยอมรับในระดับหนึ่งแต่ถามว่า
อืม ครับ
เมื่อคัดเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่อันนี้ผมว่าก็มีความหนักใจแทน
ครับ
เพราะหลายๆคนก็มองว่าองค์กรเหล่านี้ยังไม่เป็นกลางพอ
อืมครับ
นะครับไม่เป็นกลางพอ
ถ้าอย่างนั้นท่านมองบทบาทของกองทัพณตอนนี้เนี่ยท่านมองว่าเป็นกลางพอแล้วยังครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับนะครับว่าทหารคือประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
มีความรู้สึกรู้สาที่เหมือนกันณวันนี้ทหารเองก็ มีความชอบไปทางขั้วใดขั้วหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับณวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ดังนั้นในการที่เราจะเลือกเอาใครมาเป็นองค์กรที่อยู่ตรงกลางเนี่ยผมว่า จะต้องทบทวนคิดกันให้ดีๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายให้ได้นะครับ
มีความพยายามอย่างมากเหมือนกันนะฮะและมีการพูดถึงแล้วก็มีการดำเนินการแล้วนั่นก็คือกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเชิญเลขา
ครับ
UN
ครับ
จะบอกว่ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยก็คงจะไม่เชิงนะฮะอาจจะมาเป็นการให้ความคิดในการที่จะลดความขัดแย้ง ถ้าเกิดมีการดึงเอาองค์กรต่างประเทศเข้ามาเป็น คนกลางนะจะเป็นองค์กรหรือเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่นะ ถึงที่สุดจะต้องไปถึงขั้นนั้นไหมครับสำหรับความขัดแย้งในประเทศไทย
ผมอ่านหนังสือ จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะครับ
ครับ
ท่านพูดถึงคนที่ชื่ออาดัม
อืม
เขามาอยู่เมืองไทยเขาศึกษาเรื่องความขัดแย้งอันนี้
ครับ
เขาบอกว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะต้อง มีส่วนในการที่ต้องมาพูดคุยเจรจากันเพราะว่าการที่จะทำให้เกิดความรุนแรงเนี่ยมันเกิดไปแล้วด้วยซ้ำแล้วมันก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นณวันนี้ต้องพูดถึง
ครับ
เรื่องของการเจรจาพูดคุย
ใช่ครับ
ท่านพูดถึงเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของ โครงการนะครับโครงการในการที่จะให้มีเรื่องของการเจรจากันท่านก็คิดขึ้นมานะครับ
อืม ครับ ครับ ทีนี้นั่นแหละทุกคนก็พยายามคิดหนทางในการเจรจาแต่ใครจะเป็นผู้ริเริ่ม ให้ทั้งสองฝ่ายหันมองหน้ากันก่อนในเบื้องแรกเนี่ยนะอันเนี้ยใครจะเป็นคนทำนี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราต้องการค้นหาอยู่ ทางบทวิเคราะห์นั้นเสนอใครไหมครับ
คือในบทวิเคราะห์ไม่ได้เสนอใครนะครับแต่ว่าสิ่งที่
ครับ
พูดไว้ในบทวิเคราะห์นิดหนึ่งว่า หัวหน้าของแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องมาคุยกัน
ครับ
หัวหน้าแต่ละฝ่ายต้องมาคุยกัน
หัวหน้านี่คือที่เราเห็นอยู่หรือว่าที่เราไม่เห็น
คือเขาไม่ได้บอกว่าเห็นหรือไม่เห็นนะบอกหัวหน้าแต่ละฝ่ายต้องมาคุยกัน
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้นำไปสู่การพูดคุย
อืม ครับ
นี่คือหนทางในการที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะครับ
ถ้าถึงที่สุดนะฮะยังหาคนกลางไม่ได้หัวหน้าแต่ละฝ่ายก็ไม่สามารถที่จะคุยกันได้
ครับ
ยังคิดที่จะสู้กันอย่างให้แตกหักกันไปข้างเนี่ย คิดว่าจำเป็นไหมครับสุดท้ายจะต้องเอาองค์กรต่างประเทศหน่วยงานต่างประเทศเข้ามาเป็นคนไกล่เกลี่ยให้เกิดการพูดคุยท่านคิดว่าจะมีผลกระทบอะไรไหมครับถ้าเอาเข้ามาหรือจะเป็นทางออกของเรื่องนี้
ถ้าเผื่อว่ามันไปถึงขั้นของการใช้กำลัง
อืม
ต่อสู้กันแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เรายิ่งมองเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ หาใครเป็นตัวกลางได้
ครับ
และก็ยังมีความรุนแรงที่ไม่จบเนี่ย ทางด้านองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็มีส่วนในการที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยกตัวอย่างเช่นอย่าง UN นะครับหรือว่าประเทศมหาอำนาจ
ครับ อืม
ที่เกี่ยวข้องเขาอาจจะมามองแล้วมาคุยกันดีกว่านะเขาอาจจะเป็นตัวกลาง
ครับ
ในการที่จะช่วยในการที่ทำให้เกิดการเจรจากันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ครับเมื่อมันโลกมันร้อนแล้วเนี่ยเพราะว่าการความขัดแย้งในเมืองไทยมันอาจจะขยายไปสู่ในภูมิภาคได้
อืม อืม ครับ
เขาก็ต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอันนี้หมายถึงว่าอีกขั้นหนึ่งนะวันนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลา
อืม อีกขั้นหนึ่ง ครับครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เราต้องทำกันเองเสียก่อน
อืม
นะก่อนที่คนอื่นก็จะมาทำให้เรา
จะมีความหวังว่าเราสามารถที่จะคลี่คลายกันเองคุยกันเองจนไม่ต้องให้คนต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย จะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นไหมครับหรืออาจจะต้องถึงขั้นให้มีต่างประเทศเข้ามาในวิเคราะห์ของท่านมองอย่างไง
ผมมองอย่างนี้นะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆผมอยากจะเปรียบเทียบปัญหาที่เรากำลังเห็นอยู่ณวันนี้เนี่ยเหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง
ครับ อืม
ที่อยู่ในทะเลเนี่ยนะครับ เรากำลังเห็นปัญหาเล็กๆที่วางที่กำลังลอยอยู่เหนือทะเลนะครับเหนือมหาสมุทรเหนือน้ำขึ้นมา
อืมเหนือน้ำขึ้นมาเท่านั้นเอง
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเห็นอยู่แต่ผมคิดว่ามันมีปัญหาลึกๆอีกหลายอย่างที่มันยังกว้างขวางมากมายที่อยู่ภายใต้อันนี้
ยังมี ยังมี อืม
ดังนั้นเราควรจะค้นหา ในการที่จะเอาปัญหาที่มันเป็นปัญหาจริงๆณวันนี้
ครับ
ผมยังมีความมั่นใจในประสบการณ์ที่ผ่านมากับการมองว่า
ครับ
ณวันนี้เรายังไม่ได้หยิบปัญหาจริงๆออกมาเอามาพูดกัน
ที่อยู่ใต้น้ำ
ที่อยู่ใต้น้ำ
อืม
เรากำลังพูดปัญหาที่มองเห็นเช่นการคอร์รัปชัน
ครับ อืม
นะฮะ การเรื่องของ นายกรัฐมนตรี
การทุจริต
นะครับ
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งระบอบทักษิณอะไรต่างๆพวกนี้ไอ้สิ่งที่เห็นพวกนี้ผมว่ามันอยู่เหนือน้ำผมอยากให้เราค้นหาปัญหาใต้น้ำแล้วเอาปัญหาใต้น้ำมาพูดมาคุยผมว่าปัญหาบนน้ำเป็นปัญหาที่ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาที่
เรื่องของการทำผิดกฎรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆ ครับ อืมอืม อืม อืม
สำคัญมากเท่าไหร่แต่ว่าสำคัญ
คือไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาเหรอ
ไม่ใช่ครับผมอยากให้มองอยู่ที่มันอยู่ใต้น้ำว่าปัญหาใต้น้ำคือที่เป็นปัญหาต้นเหตุอย่างที่คุณจอมว่า
ครับ อืม ครับ
อันนี้มันจะประกอบทำให้ข้างบนน้ำเนี่ยมันจะแก้ปัญหาง่ายขึ้น
อืม แต่มันก็ควรจะมีการเปิดรูระบายนะฮะให้สามารถที่จะเห็น ก้อนน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำให้มันชัดๆขึ้นแล้วก็นำมาสู่การพูดคุยด้วยความรู้สึก เป็นกันเขาเรียกอะไรพูดคุยกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นอันนั้นก็เป็นหนทางที่ต้องการจากใจให้มีช่องทางนี้อยู่เหมือนกันแต่มั
นี่คือสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ไงครับว่าเราต้องเข้าไปสู่กระบวนการศึกษา
นคงยากไหมครับ ครับ อ๋อ
ผมถึงบอกว่าต้องใช้กระบวนการศึกษาด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่หมายถึงศึกษานะหมายถึงว่ากระบวนการในการทำการศึกษาและวิจัยในสิ่งเหล่านี้หรือทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันหลุดออกมา
ช่องทางนี้ต้องกระบวนการการศึกษา ครับ อืม ใช่ครับ อืม
นะครับออกมาให้สังคมมันเห็นจะได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
เพื่อ ครับ เพื่อเป็นข้อเท็จจริงที่มีหลักการและอ้างอิงทางวิชาการเหตุผลทางวิชาการมาประกอบ
อ้างอิงในทางวิชาการ ครับ ครับ เพราะตอนอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเรายังไม่ได้เห็นปัญหาที่แท้จริง
อันนี้ ครับ อืม
ที่มันอยู่ใต้น้ำ
ครับซึ่งเราก็คงอยากเห็นนะฮะว่าหน่วยงานไหนที่จะรวมตัวกันแล้วก็พูดปัญหาใต้น้ำอย่างมีเหตุมีผลอ้างอิงหลักวิชาการในการที่จะแก้ปัญหาของประเทศ
นะครับ
เชิญท่าน
อีกนิดฮะ
ครับ
อย่างมันมีหลายองค์กรนะครับที่ผมผ่านการศึกษามาไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
ครับ
ก็สามารถทำได้นะครับเพราะมีความเป็นกลางเยอะ
อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทางด้านของสถาบันพระปกเกล้าก็มีส่วนที่สำคัญหลายๆส่วน
อืมครับ ครับ
นะครับได้จัดเป็นกลุ่มขึ้นมาก็ได้แล้วการศึกษาในเรื่องเหล่านี้แล้วก็เป็นตัวกลางผมว่ามีส่วนในการเป็นตัวกลางได้นะครับเพราะว่าอย่างวปอเนี่ยครับสถาบันที่ผมศึกษามาเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลางนะ
อืม ครับ ครับ แล้วก็มาจากหลายๆอาชีพถูกไหม
แล้วมาจากหลายสาขาอาชีพ
ครับใช่ครับครับครับอันนี้ก็น่าสนใจ
นะฮะ ต้องใช้สถาบันนี้ครับ
ครับครับท่านมององค์กรอิสระอย่างไรครับสุดท้ายองค์กรอิสระกำลังทำหน้าที่กันอยู่ คือหลายคนก็บอกว่าเออองค์กรอิสระที่กำลังทำหน้าที่อยู่ตอนนี้แทนที่จะเป็นการหาทางออกกลับไปเพิ่มทางตันให้กับการแก้วิกฤตของบ้านเมืองท่านคิดว่าองค์กรอิสระทำหน้าที่เพื่อหาทางออกให้กับประเทศไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมว่าทางภายนอกไปกดดันมากกว่าผมมองว่าทุกคนนี่อยากจะทำตามหน้าที่ตัวเอง
อืม ครับ
นะครับแต่ว่ากระแสกดดันเนี่ยทำให้หลายๆท่านเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ย ทำให้เกิดทางตัน
ครับ
เราอย่าไปมองถึงขนาดนั้นเลยนะครับผมว่าให้ความอิสระกับเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาแล้ว
ครับ
ทำให้เขาเนี่ยเดินอยู่บนแนวทางตามหลักการที่เขาควรจะต้องเดินดีกว่า
ครับอย่างเรื่องของการเลือกตั้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามในการที่จะแน่นอนก็มีกลุ่มคนพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็มีการเสนอ
ครับ
ให้ทางศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะหรือไม่เนี่ยท่านมองว่าถ้าสุดท้ายนะฮะ
ครับครับ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ มันจะเป็นทางออกไหมครับหรือจะเป็นการเพิ่มทางตันให้เกิดขึ้นกับทางการเมืองไทย
คือถ้าเผื่อศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอย่างนั้นเนี่ยนะครับจะต้องตอบคำถามกับทั้งประชาชนในชาติและก็สากลประเทศต่างๆในโลกนี้ว่า
ครับ
อะไรคือ เป็นปัญหาและข้อเท็จจริงในการที่นำไปสู่การโมฆะ
ที่นำไปสู่การโมฆะ ครับ
ถ้าตอบคำถามได้เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโมฆะ
ครับ
นะครับ
มี แนวคิดอันหนึ่งบอกว่าในเมื่อมันขัดแย้งแบบนี้เนี่ยถ้าอย่างนั้นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ต้องการจะหาทางออกให้กับประเทศก็อาจจะวินิจฉัยให้การเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ
ครับ
แล้ว เริ่มกันใหม่ในการจัดการเลือกตั้งเปิดโอกาสให้ประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะเป็นพรรคใหญ่
ครับ
ด้วยเนี่ยและเป็นพรรคการเมืองใหญ่แล้วก็ให้เข้ามาเวทีการเมือง จัดการเลือกตั้งให้ได้เมื่อจากนั้นก็นำไปสู่การเจรจากันนำไปสู่การปฏิรูปประเทศอันนั้นจะเป็นทางออกไหมครับถ้ามองด้วย ซีนาริโอนี้ฮะ
ปัญหาตรงแนวคิดที่คุณจอบพูดที่มันสวนทางกับทางด้านฝ่ายรัฐบาล
ครับ
นะครับเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นั้นปัจจัยขณะนี้คือทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยต้องให้การเลือกตั้งมันดำเนินไป นะครับแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็มานำไปสู่ของการปฏิรูป
แต่พรรคการเมืองใหญ่อย่างประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เข้าร่วมในการเมืองทีนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ
ถ้าจะพูดง่ายๆก็เป็นหอกข้างแคร่ของรัฐบาลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สงบไปเรื่อยๆเราจะ เปิดกันใหม่ ล้างไพ่กันใหม่กลับไปสู่กติกาการเลือกตั้งกันใหม่อันนี้ก็น่าจะเป็นทางออกท่านไม่ได้มองอย่างนั้น
มองด้วยครับมันหมายถึงว่าเรามองในทุกมิติที่มันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้ามิติใดก็ตามที่ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็สามารถมาเดินไปได้แต่ว่าต้องถูกหลักการ
ครับ ครับ
นะครับต้องถูกหลักต้องยึดหลักการไว้ก่อนแล้วก็โอเคเราก็ต้องยอมรับอันนั้น
ต้องยึดหลักการไว้ก่อน ครับ มีวาทกรรมหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนก็วิตกกังวลมากนะครับก็คือวาทกรรมแยกประเทศ
ครับ
ท่านมองว่าการที่กองทัพให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และจริงจังกับเรื่องนี้มากเนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
คือหน้าที่ของกองทัพมีหน้าที่ในการ ดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อย
ความมั่นคงปึกแผ่น
นะครับเรื่องความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดินอยู่แล้วถึงแม้มันจะออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นวาทกรรมหรือเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เป็นกองทัพต้องมีหน้าที่และผมคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ
หน้าที่ของคนไทยทั้งชาติต้องมาทบทวนเรื่องนี้กัน แม้กระทั่งผู้ที่พูดเองผู้ที่นำวาทกรรมอันนี้ออกมาก็ต้องทบทวนต้องมาคิดต้องมาพูดให้ประชาชนทั้งประเทศได้ฟังว่าอันนี้เป็นวาทกรรมหรือว่ากำลังจะทำจริง
ครับ
นะครับมันก็ต้องทำความเข้าใจกัน
แต่ในมุมของท่านเองนี่คือการพูดแบบน้อยใจตัดพ้อหรือต้องการจะทำจริงครับถ้าจะวิเคราะห์กับ ในสถานการณ์แบบนี้
ก็ขอให้เป็นพูดแบบน้อยเนื้อตามใจดีกว่านะครับขอให้เป็นอย่างนั้น
ท่านเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ขอให้เป็นอย่างนั้น
<laughs> ไม่น่าจะเป็นการ พูดเพื่อจะทำจริงใช่ไหม
ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้พูดแบบน้อยเนื้อตามใจ
ครับครับ
อย่าให้ไปคิดเลยไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับ มีอันหนึ่งที่เป็นทฤษฎีที่กังวลกันเหมือนกันนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดองค์กรอิสระพยายามจะจัดการกับรัฐบาลนี้นะครับและสุดท้ายอาจจะนำไปสู่การทำรัฐประหารจริงๆนะฮะด้วยการให้กองทัพเข้ามาดำเนินการเนี่ย ก็จะทำให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีแนวคิดนะฮะแนวคิดนี้ก็ผ่านการเสนอของนปช.บอกว่าก็ให้รัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นไปตั้งศูนย์อยู่แถวทางภาคเหนืออีสานนะฮะแล้วจากนั้นก็มีกองกำลังในการที่จะสู้กับรัฐบาลกลางซึ่งกองทัพรัฐประหาร ทฤษฎีนี้มันจะเป็นจริงไหมครับถ้าหากว่าสุดท้ายกองทัพออกมาทำรัฐประหาร
ผมอยากให้เป็นทางวาทกรรมดีกว่านะครับผมอยากให้เป็นวาทกรรม
ยังเชื่อว่าเป็นแค่คำพูดใช่ไหมฮะ
ผมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เอามานั่งคิดมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น
ครับครับ
นะครับกองทัพเองก็เขาก็อยู่ของเขาดีๆอยู่แล้วนะครับอย่าไปทำให้เขาจะต้องตื่นตัวขึ้นมานะฮะเขาตั้งวันนี้เขาก็รักชาติบ้านเมืองมากกว่าทุกคนอยู่แล้วเพราะก็ต้องเอาชีวิตไปแลก
ครับ
ในการที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราคิดกันไปในทางอื่นดีกว่า
ครับครับถ้างั้นถามคำถามสุดท้ายครับ ท่านคิดว่าตอนนี้ในฐานะที่เป็นคนไทยมี มองอนาคตประเทศไทยอย่างมีความหวังหรือมองด้วยความรู้สึกหดหู่ครับอนาคตข้างหน้าของประเทศไทยที่กำลังจะเดินไปเนี่ยครับ
มันมีไลน์ส่งกันนะผมเล่นไลน์กับ
ครับ
เพื่อนๆเยอะหลายกลุ่มครับนะครับเขาบอกว่า
ในโลกออนไลน์ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างเราไม่ควรเอามาคิด นะครับ หลายอย่างไม่หลายสิ่งหลายอย่างไม่ควรเอามาคิด
อ๋อครับ
เพราะนั้นบางอย่างเนี่ยเราเอามาคิดแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดเงื่อนไขปัญหา
อืม
ความท้อแท้
ครับ
นะครับณวันนี้เราเป็นคนไทยมีหน้าที่อย่างเดียวขอคิดอยากให้ประเทศไทยมีความเจริญ
อืม
มากขึ้นมีความยิ่งใหญ่มากขึ้น
ครับ
นะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมโลกเราอยากให้คิดอย่างนี้มากกว่า
อ่าครับ
นะฮะอย่าไปคิดอย่างอื่นถ้าคิดอย่างอื่นมันเกิดสภาพ
อ๋อครับถ้าเราร่วมกันคิดร่วมกันหาทางออกแบบนี้
ที่ไม่ดีเลย ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เป็นอนาคตที่สดใส
เป็นอนาคตที่สดใส
นะครับแหมวันนี้ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะได้พูดคุยกับท่านมีประโยชน์มากครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านพลเอกสนธิบุญยรัตกรินผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ